รีวิว กระบอกไล่นกไล่สัตว์ลั่นทุ่ง ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปประมาณ กี่ทีนะ7 ฟุต แล้วก็ปิดฝาจุกเข้าไป แล้วก็เขย่า ซื้อมา2กระบอกแล้ว อันนี้กระบอกแรกของพี่ชาย อันนี้กระบอกที่2ของน้องชาย เขย่าใหญ่เลย
7นะ
เขย่าใหญ่เลย
เนี่ยเท่าไหร่ 10
เขย่าแล้วก็หมุนไปหมุนมายิงแล้ว ยิงกระบอกแรกก่อน อุ้ย2กระบอกพร้อมกันเลยสนั่นหวั่นไหว ดังมาก
เอาใหม่
ตกใจ ฮะ เอาใหม่อีกเหรอ
ไม่สะใจ
ลองอีกสัก
เดี๋ยว
อันนี้กี่ฟุตคะ
12พอครับ
12นะคะ มันจะเยอะเกินไปไหมเดี๋ยวก็บอก ได้ไหมสีดำได้ไหมคะ
ได้ครับ
สีดำเพิ่งได้รับมาเมื่อวานวันนี้ทดสอบเลยค่ะ
8 ทีนะครับ
8 ทีนะคะ ของพี่ชายกี่ทีคะ
12ครับ
12ครับ สะบัดเหมือนเดิม เพื่อให้แอลกอฮอล์กระจายตัว ไม่เป็นอันตรายนะคะ ไม่เป็นอันตราย
ปั่นก่อน อยากจะดูประกายไฟด้วยนะ
พร้อมค่ะ
1 2 3
อุ้ย ไฟแลบเลยค่ะ สนั่นหวั่นไหว
จัดอีก
ขอบคุณค่ะ